มาอัปเดตความเคลื่อนไหวกับ CHO Music and Entertainment Episode 2 The Artist Moment ขั้นตอนการพัฒนาสู่การเป็นศิลปินของค่าย CHO Music โดยหลังจากที่ทั้ง 7 หนุ่มสมาชิกวง Vamp และ 7 สาวสมาชิกวง Shuu ได้พัฒนาฝึกฝนในเรื่องของทักษะการร้องไปแล้ว วันนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาในห้องเรียนเต้นกันบ้าง ซึ่งการเต้นถือเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่พวกเขาทั้ง 14 คนจะต้องโชว์ให้แฟนๆได้เห็นกัน วันนี้แต่ละคนจะโดนติวเข้มจากอาจารย์กันขนาดไหน เรามีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับ
สำหรับวันนี้ที่สอนน้องๆอะค่ะก็จะเป็นเทคนิค ของการ เต้นบนรองเท้าส้นสูง การเดินให้สวยงามค่ะ แล้วก็เทคนิคการสะบัดผม การใช้ผมให้เป็นประโยชน์ในการเต้น 1 หยุด 2 3 หยุด 4 5 หยุด 6 7 หยุด 8 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค
การเรียนเต้นของทั้ง 14 คนในวันนี้ เริ่มต้นด้วยการ warm up ร่างกาย เตรียมความพร้อมก่อนการเต้นจริง ซึ่งอาจารย์ก็เน้นให้แต่ละคนได้รู้จักการวอร์มร่างกายที่ถูกวิธี รวมถึงการดึงจุดเด่นในร่างกายของตัวเองออกมา เพื่อการเต้นที่ดูดียิ่งขึ้น เรียกว่าแค่ครั้งแรกก็เข้มข้นกันสุดๆแล้ว งานนี้ก็ได้รอยฟกช้ำจากการเต้นไปตามระเบียบครับ
นั่นแหละค้างไว้หายใจหายใจ 1 2 4 6 8โอเค
สำหรับวันนี้นะฮะเราได้เรียนกับครูเปานะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นครูที่สุดยอดมากนะสำหรับผมนะฮะคนที่ไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจมากเลยนะครับเพราะว่านอกจากที่ตอนแรกเราเข้าใจว่าการเรียนเต้นคือการเหมือนทำท่าเนาะแต่จริงๆแล้วมันต้องวอร์มร่างกายก่อนใช่ไหมครับ อย่างนี้ฮะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ดีนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเข้มข้นในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพของค่าย CHO Music and Entertainment ในสัปดาห์หน้าเราจะทำความรู้จักกับพวกเขาแต่ละคนกันแบบเจาะลึก แต่จะเป็นใครกันบ้างนั้นห้ามพลาดนะครับ CHO Music and Entertainment ได้เห็นมากกว่าเพลง ได้เป็นมากกว่าศิลปินแน่นอน